หมิงเทียน รักแท้แค่ไม่มีนิยาม เขียนโดย นงนาท ตอนที่ 16 เรื่องความสัมพันธ์มันไม่ง่าย เมื่อวันเสาร์มาถึง หมิงกับแม่ก็ออกไปตลาดกันตั้งแต่เช้า เพื่อไปเลือกซื้อของอร่อยๆ มาทำอาหารให้หลานๆ วันนี้ครอบครัวของหมิงจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง ขาดก็แต่พ่อเท่านั้น ที่กว่าจะได้เจอกันก็คงเป็นวันเกิดของหมิงในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า หมิงตั้งใจเอาไว้แล้วว่า ปีนี้คงเป็นปีสุดท้ายที่เธอจะจัดงานวันเกิดให้ตัวเองแล้ว ปีต่อไปให้พ่อมาหาในวันเกิดของต้นข้าวหรือต้นน้ำน่าจะดีกว่า พอตกบ่ายเหมียวกับพี่ชัยและหลานๆก็พากันมาถึงที่บ้าน เมื่อมาถึงเหมียวตรงเข้าครัวไปช่วยแม่ทำอาหารทันที ส่วนชัยและต้นข้าวกับต้นน้ำรับหน้าที่จัดโต๊ะและสถานที่อีกตามเคย
วันนี้น้าเทียนไม่มาเหรอฮะ
ต้นข้าวถามน้าหมิงขึ้น เมื่อมองหาจนทั่วบ้านแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววของน้าเทียน ซึ่งเป็นเพื่อนเล่นของเขา
ครับ
หมิงตอบหลานชายวัยกำลังซนของเธอ ในขณะที่ตัวเองกำลังลื้อสายรุ้งกระดาษที่ซื้อมาตอนไปจ่ายตลาดออกมาจากถุง ยังไม่ทันขาดคำ รถเก๋งคันใหญ่สีดำก็ขับมาจอดที่หน้ารั้ว
น้าเทียนมาแล้ว
ต้นน้ำตะโกนขึ้นด้วยความดีใจ แล้วก็ชวนพี่ชายวิ่งออกไปต้อนรับน้าเทียนที่หน้าบ้านด้วยกัน เทียนกับหลานๆของหมิงช่วยกันหอบหิ้วขนมถุงใหญ่ และน้ำอัดลมสีต่างๆลงมาจากรถ
เข้ามาได้ไง ใครกันนะที่เป็นคนชวน
หมิงนึกสงสัยขึ้นในใจ เพราะอยากรู้ว่าทำไมเทียนถึงมางานวันนี้ได้ ใครกันที่เป็นคนบอก แล้วคนต้นเรื่องก็แสดงตัวขึ้น
แม่เองแหละ
แม่พูดขึ้นหลังจากที่เดินออกมาจากครัว เพื่อออกมาดูให้แน่ใจว่าแขกคนสำคัญของแม่มาถึงแล้ว
แม่
หมิงอุทานออกมาเสียงดัง เพราะไม่คาดคิดว่าแม่จะแอบติดต่อกับเทียน แม่ยิ้มอ่อนและพูดขึ้นว่า
วันก่อนเทียนโทรเข้ามาตอนแกอาบน้ำอยู่ แม่ก็เลยช่วยรับสายให้ แล้วก็เลยถามเทียนเขาว่าอยากกินอะไร แม่จะทำไว้ให้ ถึงได้รู้ว่าแกยังไม่ได้ชวนเขา แม่ก็เลยชวนให้ไง
แม่อธิบายออกมาหน้าตาเฉย แล้วก็เดินออกไปเก็บพริกที่ปลูกไว้อยู่หลังบ้าน ปล่อยให้หมิงยืนอึ้งอยู่อย่างนั้น ที่รู้ว่าแม่สมหมายของเธอ เอ็นดูเทียนจนออกนอกหน้า เมื่อได้ขนมห่อใหญ่ แถมด้วยของเล่นสีสันสดใส หลานๆก็กระโดดโลดเต้น จนลืมสนใจนะเทียนไปชั่วขณะ เทียนจึงรีบคว้าโอกาสนั้นไว้ ด้วยการเดินตรงไปหาหมิงทันที แล้วกระซิบขึ้นเบาๆที่ข้างหูของหมิงว่า
คิดถึงจัง
หมิงเขินจนแก้มแดง แล้วพูดออกมาว่า
มาทำไม
พร้อมมองค้อนเทียนนิดๆ
เทียนก็เกือบจะไม่ได้มาแล้วล่ะ เพราะน้าของต้นข้าวกับต้นน้ำขี้น้อยใจชะมัด
พอได้ฟังคำกระเซ้าเย้าแหย่ของเทียนแบบนั้น หมิงก็ตั้งท่าจะตีไปที่ไหล่ของเทียนเพื่อเป็นการแก้เขิน แต่เทียนรู้ทันจึงคว้ามือของหมิงเอาไว้ได้ แล้วก็จับมือของหมิงไว้ไม่ยอมปล่อย หมิงทำท่าขัดขืนในตอนแรก แต่พอได้สบตาเทียน หมิงก็เผลอลืมตัว ยอมปล่อยให้เทียนยืนจับมือของเธออยู่อย่างนั้น จนต้นข้าวกับต้นน้ำวิ่งมาหาเพื่อจะตามน้าเทียนออกไปเล่นด้วยกันแต่หลานๆทั้งสองคนก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นว่าน้าเทียนกับน้าหมิงกำลังจับมือกัน
น้าเทียนเป็นแฟนกับน้าหมิงเหรอฮะ
ต้นข้าวถามขึ้นด้วยความไร้เดียงสาส่วนต้นน้ำกำลังยืนตาแป๋วรอฟังคำตอบเมื่อได้ยินหลานถามมาอย่างนั้นหมิงก็เขินอายจนหน้าแดงยิ่งไปกว่าเก่าจึงรีบปล่อยมือออกจากเทียนส่วนเทียนก็เอาแต่ยิ้มกลุ้มกลิ่มรอฟังว่าน้ำหมิงจะตอบคำถามของหลานๆไปว่าอย่างไร
ไม่ใช่น้าเทียนเขาเป็นผู้หญิงนะต้นข้าวเขาจะเป็นแฟนกับนาได้ยังไง
หมิงรีบปฏิเสธ
ทำไมจะเป็นไม่ได้ล่ะฮะคุณพ่อเคยบอกว่าทุกคนสามารถรักกันได้
เมื่อได้ฟังต้นข้าวพูดออกมาอย่างนั้นหมิงก็ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธหลานอย่างไรดีจึงหันไปมองหน้าเทียนเพื่อขอความช่วยเหลือเธอต้องการให้เทียนช่วยอธิบายกับหลานตัวน้อยๆทั้งสองคนของเธอให้เข้าใจสมัยว่าหมิงกับเทียนไม่ได้เป็นแฟนกันแต่เทียนกลับยักคิ้วส่งกลับมาให้แล้วตั้งท่าจะพูดอะไรบางอย่างกับหลานออกไปหมิงจึงรีบเอามือไปปิดปากเทียนไว้ พอเห็นแบบนั้นต้นข้าวกับต้นน้ำก็หันไปพยักหน้าให้กันเพื่อเป็นการตกลงกันว่าทั้งสองคนจะปล่อยให้หมิงกับเทียนอยู่กันตามลำพังหลังจากนั้นต้นข้าวก็จูงมือน้องสาวให้ออกไปนอกบ้าน
เด็กสมัยนี้ฉลาดเนาะ
เทียนทำหน้าเจ้าเล่ห์แล้วก็พูดขึ้นหลังจากที่หมิงปล่อยมือออกจากปากของเธอ เสียงมอเตอร์ไซคันใหญ่ของหมีจอดที่หน้าบ้านนีและนาวีเดินเข้ามาสวัสดีทักทายทุกคนหมิงกับแม่พยายามทำหน้าตาให้เป็นปกติมากที่สุดในการต้อนรับส่วนเหมียวแสดงออกอย่างเห็นได้ชัดว่าไม่อยากให้สองคนแม่ลูกมาร่วมงานด้วยก็แน่ล่ะใครจะอยากให้ผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นเมียน้อยแบบนี้มาเป็นพี่สะใภ้ของตัวเองล่ะนี่ขนาดเหมียวยังไม่รู้นะว่าหมีกำลังส่งเสียนีอยู่เหมียวยังแสดงอาการต่อต้านมากขนาดนี้ถ้ารู้เหมียวคงจะด่าพี่ชายของตัวเองไปชุดใหญ่อย่างแน่นอนบรรยากาศภายในบ้านของแม่สมหมายเวลานี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานและอบอุ่นเทียนกับหมิงเล่นอยู่กับเด็กๆทั้ง3คนหมีกับนีช่วยกันจัดสถานที่แม่กับเหมียวกำลังง่วนอยู่ในครัว เมื่อชัยนำของว่างซึ่งประกอบไปด้วยเฟรนช์ฟรายราดชีสนักเก็ตไก่และลูกชิ้นทอดออกมาเสิร์ฟทุกคนต่างก็ทิ้งสิ่งที่ตัวเองทำและหันมาสนใจอาหารว่างที่แม่กับเหมียวเพิ่งทำเสร็จมาร้อนๆเมื่อกี้นี้ เสียงออดหน้าบ้านดังขึ้นใครกันนะที่มารบกวนเวลาอร่อยของทุกคนเหมียวจึงออกคำสั่งให้สามีที่ว่านอนสอนง่ายของเธอออกไปดูที่หน้ารั้ว หลังจากออกไปดูที่หน้าบ้านได้ไม่นานชัยก็กลับมาพร้อมกับพูดขึ้นว่า
คุณนีครับ มีคนมาหา
ทุกคนในบ้านรู้สึกแปลกใจที่แขกผู้มาเยือนต้องการพบคนที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้และคนที่แปลกใจมากที่สุดก็คือหมีเขาจึงเดินออกไปกับนีด้วย ไม่กี่อึดใจต่อจากนั้น ความสนุกสนานและความอบอุ่นภายในบ้านของแม่สมหมายก็กลายเป็นความอึดอัดและร้อนรุ่ม
มึงมาทำไม
เสียงของหมีดังขึ้นจากหน้ารั้วเข้ามาถึงในบ้านจนทุกคนตกใจ เทียนได้สติก่อนใครว่าคงเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่แล้ว จึงขอให้เหมี่ยวช่วยพาหลานๆขึ้นไปเล่นที่ชั้นสอง ส่วนเทียนกับหมิงรีบออกไปดูเหตุการณ์ที่หน้าบ้านด้วยกัน เป็นผู้ชายของนีที่ชื่อเต้นั่นเองที่มาตามคนของเขาถึงที่นี่ ภาพที่หมิงกับเทียนกำลังเห็น คือนีกำลังพยายามแยกผู้ชายสองคนของเธอให้ห่างออกจากกัน
เกิดอะไรขึ้น
หมิงรีบตะโกนถาม
ก็ไอ้นี่มันไม่ยอมเลิก ยังเสือกจะมาตามนีกลับบ้านอีก
หมีตอบ
มึงนั่นแหละที่ไม่ยอมเลิกยุ่งกับเมียกู
หลังจากผู้ชายคนนั้นพูดกับหมีเสร็จ เขาก็หันไปออกคำสั่งกับผู้หญิงของเขาว่า
ดีไปพานาวีออกมาแล้วกลับไปกับพี่เดี๋ยวนี้
พอได้ยินอย่างนั้นหมีก็ยิ่งโกรธจัด เขาพยายามพุ่งตัวเข้าไปหาผู้ชายของนี แต่เทียนกับชัยที่ตามออกมาด้วย ช่วยกันห้ามไว้ได้ทัน
พี่หมีตั้งสติหน่อย
เทียนพูดพร้อมกับพยักหน้าส่งเป็นสัญญาณให้ชัยช่วยกันลากชายร่างใหญ่อย่างหมีเข้าไปในบ้าน แม่ซึ่งตามออกมาดูเหตุการณ์ จึงรีบเข้าไปช่วยดึงลูกชายเข้าบ้านด้วยอีกคน
พี่เต้กลับไปก่อนได้ไหม
นีพยายามขอร้องผู้ชายของเธอ
พี่จะรออยู่ในรถ ถ้าอีก10 นาทีนีไม่ตามพี่มา วันนี้ได้เห็นดีกัน
เต้ออกคำสั่งอย่างเด็ดขาด นีเองก็ดูเหมือนจะยอมรับในคำสั่งนั้นแต่โดยดี
นี่มันอะไรกันอ่ะพี่ ไหนพี่หมีบอกกับหมิงว่าพี่เลิกกับผู้ชายคนนั้นแล้วไม่ใช่หรอ
หมิงถามนีที่ยังยืนอยู่ตรงนั้นตามลำพัง
พี่บอกเลิกเขาแล้วจริงๆนะหมิง แต่เขาไม่ยอม แต่อาการที่พี่แสดงกับเขาเมื่อกี้นี้ เหมือนพี่จะเชื่อฟังเขามากเลยนะ หมิงขอให้พี่พูดความจริงออกมาได้ไหม
เพื่อเห็นแก่หมิงที่ดูเห็นอกเห็นใจนีมาตลอด นีจึงยอมเล่าความจริงให้หมิงฟัง หลังจากที่ตกลงกับหมีว่าจะเลิกกับผู้ชายคนนั้น นีก็ตัดสินใจไปบอกเลิกเขาจริงๆ แต่เขาไม่ยอม นีพยายามอธิบายเหตุผลของเธอให้เขาฟัง ว่าเธอไม่อยากเป็นเมียน้อยของเขาอีกต่อไปแล้ว แต่ไม่กล้าบอกกับเขาไปตรงๆว่าเธอตัดสินใจคบกับหมี หลังจากวันนั้นเขาก็ยังโอนเงินเดือนมาให้เธอตามปกติ ตอนแรกเธอก็ตั้งใจเอาไว้ว่าจะโอนเงินคืนกลับไปให้เขา เพราะไม่อยากยอมรับสถานะเมียน้อยอีก แต่แล้วหมีก็ไม่สามารถทำอย่างที่รับปากกับเธอไว้ได้ เพราะหมีให้เงินเธอได้เพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้น เธอมีค่าบ้าน ค่ารถ และค่ารักษาพยาบาลของแม่ที่รออยู่ จึงไม่สามารถโอนเงินกลับคืนพี่เต้ไปได้อย่างที่ตั้งใจไว้ในตอนแรก ดังนั้นพี่เต้จึงถือว่าเขายังเป็นเจ้าของของเธออยู่เหมือนเดิม จะบอกหมีไปตรงๆ ว่าเงินที่หมีให้มามันไม่พอกับค่าใช้จ่ายของเธอ เธอก็ไม่กล้า เพราะไม่อยากให้หมีลำบากใจด้วยปัญหาของเธอ ถ้าจะให้เลิกกับหมี เธอก็ทำไม่ได้อีก จะไม่รับเงินจากพี่เต้ เธอก็คงจะอยู่ไม่รอด ดังนั้นเธอจึงยังไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรลงไปสักอย่าง ได้แต่พยายามปิดบังผู้ชายสองคนนี้เอาไว้ก่อน แต่วันนี้เต้คงสงสัยที่เธอไม่ยอมให้ไปหาที่บ้าน จึงแอบตามเธอมาถึงที่นี่ หมิงขอพูดอะไรตรงๆนะพี่ หมิงพูดขึ้นหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวจากปากของว่าที่พี่สะใภ้ พี่ปล่อยพี่ชายของหมิงไปเถอะ ถ้าบ้านกับรถมันสำคัญกับพี่มากขนาดนั้น พี่ก็ควรรักษามันเอาไว้ ด้วยเงินที่ได้จากผู้ชายคนที่เขาเต็มใจให้พี่ พี่รู้ไหมว่าเดือนนี้พี่หมีมันมาขอยืมเงินหมิง 5,000 เพราะมันเอาเงินของมันให้พี่ไปจนหมด แถมยังต้องหิ้วปิ่นโตไปกินที่ทำงานทุกวัน ถ้าพี่รักมันจริงอย่างที่พี่เคยบอกกับหมิง พี่ควรรู้ตัวนะว่าควรทำอะไร เมื่อได้รู้ว่าหมีต้องลำบากเพราะเธอ นีก็น้ำตาไหลออกมา แต่น้ำตาของนีไม่สามารถเรียกคะแนนความสงสารจากหมิงได้อีกแล้ว
นีไปซะเถอะ
แม่พูดขึ้นหลังจากยืนฟังนีกับหมิงคุยกันอยู่สักพัก
แม่เข้าใจนะว่าการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันยากมากขนาดไหน แต่ไม่มีใครได้อะไรทุกอย่างตามใจโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรไปหรอก อย่าทำให้ผู้ชายสองคนต้องฆ่ากันตายเลย แม่ขอร้อง
แต่นีรักหมีจริงๆนะคะ นียังคงยืนยันเสียงแข็ง
ยิ่งรักยิ่งต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไปมีชีวิตที่ดี
แม่พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นีได้แต่พยักหน้ารับคำ เพราะไม่มีเหตุผลข้อไหนที่เธอสมควรจะยื้อหมีเอาไว้ ในขณะที่เธอก็ยังเลิกพึ่งพาผู้ชายคนนั้นไม่ได้ แม่ยืนเงียบๆอยู่กับนีที่หน้าบ้าน ในขณะที่หมิงรับอาสาเดินไปพานาวีออกมา เมื่อเห็นแบบนั้นหมีก็ยิ่งโวยวายหนัก ดีที่เทียนกับชัยและเหมียวช่วยกันดึงเอาไว้ ก่อนพาลูกขึ้นรถจากไป นีหันมามองที่บ้านของผู้ชายคนที่เธอบอกว่ารัก แล้วก็ตัดสินใจกับตัวเองว่า เธอไม่ควรนำความเดือดร้อนมาให้เขาอีก ลาก่อนหมี จากนี้ไปเราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว หลังจากที่เต้พานีกับนาวีออกไปแล้ว หมีก็ยิ่งโวยวายใหญ่ ใครจะพูดอะไรก็ไม่ฟัง แม่จึงทนไม่ได้ เดินเข้าไปห้ามลูกชายตัวเองเสียงดัง แต่แทนที่หมีจะฟัง เขากลับพูดเสียงดังลั่นขึ้นมาว่า
ปล่อยผมแม่ ผมจะไปตามแฟนกลับมา
แกจะบ้าหรือไง ตั้งสติหน่อยสิ เขากลับไปกับคนของเขาแล้ว
แม่ตวาดเสียงดัง พร้อมยืนขวางหน้าลูกชายไว้
แม่เขาโดนหลอกนะแม่ ไอ้นั่นมันหลอกให้เขาเป็นเมียน้อย เขาไม่ได้เต็มใจ มันผิดที่ผม ผมยังให้เงินเขาไม่พอ ผมยังเป็นที่พึ่งให้เขาไม่ได้
เมื่อแม่ได้ฟังอย่างนั้น แม่ก็ทั้งโมโห ทั้งน้อยใจ ที่ลูกชายเอาแต่คิดเห็นใจคนอื่น โดยที่ไม่เคยคิดเห็นใจหัวอกของคนเป็นแม่เลย แม่เสียใจจนน้ำตาไหล พร้อมกับพลั้งมือตบหน้าลูกชายคนโตไปฉาดใหญ่ แล้วพูดขึ้นเสียงสั่นเครือว่า
แล้วฉันล่ะ ฉันก็เป็นแม่ม่ายเหมือนกัน พ่อแกเลิกกับฉันไปไม่เคยให้เงินฉันสักบาท ฉันต้องอดทนกัดฟันเลี้ยงพวกแกทั้งสามคนมา ทำไมฉันถึงเลี้ยงมาได้ล่ะ ไม่เห็นจะต้องยอมไปเป็นเมียน้อยใครเลย ลำบากมากแค่ไหนแกรู้ไหม กว่าที่ฉันจะส่งเสียพวกแกเรียนจนจบปริญญาทั้งสามคน ถ้ารู้ว่าส่งเสียแกแล้ว แกจะโง่เป็นควายให้เขาหลอกแบบนี้ ฉันไม่เลี้ยงแกมาให้เหนื่อยหรอก
เมื่อได้ฟังอย่างนั้นทุกคนในบ้านก็นิ่งไปรวมถึงหมีด้วยเขาจ้องมองแม่ที่น้ำตากำลังไหลความจริงจากปากของแม่กระแทกหน้าเขาอย่างแรงเขาจึงเริ่มคิดได้ว่าแม่ของเขาก็เป็นแม่ม่ายเหมือนกันแถมยังต้องดูแลลูกที่มีอายุไล่เลี่ยกันถึง3คนแต่แม่ก็อดทนจนผ่านมันมาได้ไม่เหมือนกับผู้หญิงคนนั้นที่ไม่พยายามสู้อะไรเลยนอกจากการยอมเป็นเมียน้อยของคนอื่นนอกจากคำพูดของแม่จะสะเทือนใจหมีแล้วเหมียวกับหมิงก็เช่นกันโดยเฉพาะหมิงที่เริ่มร้องไห้ออกมาก่อนเพราะนึกสงสารแม่ขึ้นมาจับใจ หลังจากนิ่งเงียบไปนานหมีก็เดินเข้าไปหาแม่ใกล้ๆแล้วพนมมือขึ้นมาไว้กลางอกพร้อมกับพูดขึ้นว่า
แม่ ผมขอโทษ
น้ำตาลูกผู้ชายของเขาหลั่งรินความเสียใจของเขาที่มีต่อการสูญเสียผู้หญิงคนนั้นไปมันคงเทียบอะไรไม่ได้เลยกับความเสียใจที่แม่ต้องมาทนเห็นลูกชายคนโตของตัวเองโง่เง่าไร้สติขนาดนี้ แม่ยกมือขึ้นลูบหัวของลูกชายเบาๆแล้วพูดขึ้นว่า
ปล่อยเขาไปเถอะหมี แกต้องเจอคนที่ดีกว่านี้แน่นอน
ครับ
หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายผ่านไปหมีก็ขอตัวขึ้นไปอยู่เงียบๆคนเดียวในห้องสถานการณ์ในบ้านจึงยังไม่กลับมาเป็นปกตินักเมื่อใกล้จะถึงเวลาเป่าเค้กเหมียวจึงบอกให้ต้นข้าวกับต้นน้ำขึ้นไปตามลุงของพวกเขา
ลุงหมีฮะ
ต้นข้าวตะโกนเรียกอยู่ที่หน้าห้องนอนของหมี
ลงไปเป่าเค้กให้พี่ต้นข้าวกันนะคะ
ต้นน้ำตะโกนต่อจากพี่ชายอึดใจใหญ่ผ่านไปคนเป็นลุงก็เปิดประตูออกมาช้าๆเขาพบว่าหลานๆกำลังยืนตาแป๋วรอลุงของเขาอยู่ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเขาคงจะรู้สึกผิดไปมากกว่านี้ถ้าจะเพิกเฉยต่อความรู้สึกของคนในครอบครัวโดยเฉพาะหลานตัวน้อยที่ไร้เดียงสาของเขาหมีจึงเดินตามหลานๆลงไปที่ชั้นล่างเขาพบว่าแม่เหมียวชัยหมิงและเทียนต่างก็กำลังรอคอยเขาอยู่แม้เขาจะกำลังเจ็บปวดแต่เขาก็ฝืนยิ้มออกมาแล้วพูดกับเจ้าของงานวันเกิดขึ้นว่า
ไหนล่ะ เค้กของต้นข้าว ลุงอยากจะเห็นแล้วเนี่ย
ชัยพยักหน้าส่งสัญญาณให้หมิงกับเทียนเมื่อทุกอย่างพร้อมชัยจึงปิดไฟทุกดวงในบ้านลง แล้วหมิงกับเทียนก็เดินเข้าไปยกเค้กขนาด1 ปอนด์ที่จุดเทียนเอาไว้เรียบร้อยออกมา2ก้อนก้อนที่แต่งหน้าเป็นสไปเดอร์แมนนั้นเป็นของเจ้าของวันเกิดส่วนอีกก้อนที่แต่งหน้าเป็นเอลซ่านั้นเป็นของน้องสาวเจ้าของวันเกิดที่พ่อกับแม่เตรียมไว้ให้เพราะรู้ดีว่าลูกสาวจะต้องร้องไห้โฮออกมาแน่ๆถ้าไม่มีเค้กให้เป่าเหมือนพี่ชายต้นข้าวกับต้นน้ำยิ้มแป้นด้วยความดีใจที่กำลังจะได้เป่าเค้กและแจกจ่ายให้กับทุกคนในที่สุดบรรยากาศภายในบ้านก็กลับมาคึกคักอีกครั้งแม้ว่าแม่สมหมายจะยังเป็นห่วงลูกชายและลูกชายจะยังเป็นห่วงความรู้สึกของแม่แต่ทุกคนก็พยายามรักษาบรรยากาศเอาไว้ให้ดีที่สุด หลังจากครอบครัวของเหมียวลากลับหมีก็อาสาช่วยแม่เก็บล้างทำความสะอาดส่วนหมิงออกไปส่งเทียนที่หน้าบ้าน
จบลงแบบนี้ก็ดีแล้วเนาะ
หมิงเป็นฝ่ายพูดถึงเรื่องหมีกับนีขึ้นมาก่อน
เทียนก็ว่าอย่างนั้นแหละ โชคดีที่คุณนีเขาเห็นใจพี่หมี ไม่อย่างนั้นพี่หมีก็คงจะเลิกไม่ได้
เทียนพูด
พี่นีเขาก็คงรักพี่หมีอยู่เหมือนกัน ถึงได้ยอมปล่อยพี่หมีไป แต่มันก็ไม่มากพอที่จะทำให้เขาเลิกรับเงินจากผู้ชายคนนั้นได้ แต่อย่างน้อยความรักก็ทำให้เลิกไปแต่โดยดีไม่ใช่หรอ ทุกคนก็คงจะมีความจำเป็นของตัวเอง แล้วถ้าเป็นหมิงล่ะ หมิงจะทำยังไง ถ้าเป็นหมิง หมิงก็คงไม่คบซ้อนตั้งแต่แรกหรอก เทียนก็น่าจะรู้ว่าหมิงเกลียดคนเจ้าชู้
เทียนยิ้มขึ้นน้อยๆแล้วพูดขึ้นว่า
โชคดีนะที่เทียนไม่เจ้าชู้ เทียนเนี่ยนะไม่เจ้าชู้ ถึงเทียนจะเปลี่ยนแฟนบ่อย แต่เทียนไม่เคยคบซ้อนนะ
เทียนให้เหตุผล
ก็คือถ้าไม่พอใจก็เลิก หาใหม่ได้ง่ายๆ เพราะมีอยู่ในสต็อกเต็มไปหมดใช่ไหมล่ะ ก็ยอมรับ แต่ตั้งแต่มาเจอกับหมิง เทียนก็ไม่มีใครในสต็อกอีกเลย
คำพูดของเทียนวันนี้ทำให้หมิงรู้สึกมั่นคงในใจอย่างประหลาด การที่เทียนยอมรับความเป็นตัวเองออกมาแบบตรงๆ อย่างที่ไม่เคยปิดบังมันเอาไว้ ทำให้หมิงเริ่มมั่นใจขึ้นมาว่าเทียนอาจจะหยุดอยู่ที่เธอแล้วจริงๆ
กลับไปได้แล้ว
หมิงผลักเทียนให้รีบขึ้นรถเพื่อปิดบังความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้น แต่เทียนคงดูออกว่าวันนี้หมิงเริ่มจะเปิดใจให้เธอแล้วจริงๆ เทียนจึงมองสบตาหมิงอย่างตั้งใจ แล้วยกนิ้วชี้กับนิ้วนางขึ้นมาสัมผัสที่ปากของตัวเองเบาๆ ก่อนจะใช้ปลายนิ้วทั้งสองนั้นแตะไปที่ริมฝีปากของหมิงแทนการจูบ
ฝันดีนะคะ
เทียนพูดแล้วก็ส่งสายตาหวานเยิ้มไปให้ก่อนจะขับรถออกไปหมิงแทบหัวใจวายอยู่ตรงนั้น แม้จะเป็นการจูบกันผ่านปลายนิ้ว แต่หมิงก็รู้สึกได้ถึงเลือดลมที่วิ่งพล่านอยู่ภายในตัวของเธอ
ฝันดีนะคะเทียน
แม้ว่าคำพูดนั้นจะไม่ได้ผ่านริมฝีปากของหมิงออกไป แต่มันก็ดังก้องอยู่ภายในใจ จนหมิงเองเริ่มชัดเจนแล้วว่าความรู้สึกที่เธอมีให้กับคนที่เธอพยายามปฏิเสธมาโดยตลอดนั้นคืออะไร สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมินก็จะมาแนะนำหนังสือเล่มใหม่ที่เขียนโดยนงนาทนะคะ ชื่อเรื่อง 6 คืน 7 วันกับกาลครั้งหนึ่งระหว่างเราค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเล่าเรื่องราวของไอกับหวานที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยม โดยช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเรียกกันว่ายุค 90 นั่นเองค่ะ ทั้งสองคนเติบโตขึ้นมาพร้อมกับ pop culture ต่างๆในยุคนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หยอดเหรียญ รองเท้าสกอร์ การโทรไปขอเพลงที่หน้าไมค์กับดีเจหรือว่าการไปเดินเล่นที่สยามทั้งสองคนมีความรู้สึกพิเศษบางอย่างเกิดขึ้น แต่ก็มีเหตุให้ต้องแยกห่างกันค่ะ ผ่านมาหลายสิบปี แต่ความรู้สึกที่ไอมีต่อหวานไม่เคยหายไป มาในตอนนี้เมื่อไอตกงานไม่มีที่ให้ไป จนต้องขับรถกลับไปขออาศัยอยู่กับแม่ที่จังหวัดกระบี่ ไอจึงชวนหวานร่วมทางไปกับเธอด้วย ระยะเวลา 6 คืน 7 วันจากกรุงเทพถึงกระบี่ กับช่วงเวลาสำคัญที่เคยเกิดขึ้นระหว่างไอกับหวาน จะสามารถทำให้ไอกล้าสารภาพรักกับหวานหรือไม่ และถ้าบอกไปแล้ว หวานจะตอบกลับมาว่ายังไงแอดมินอยากจะให้ทุกคนมาติดตามให้กำลังใจไอกันนะคะ สามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กได้แล้ววันนี้ที่ MEB Market และ Ookbee ตามลิงก์ที่แอดมินปักหมุดไว้ได้เลยค่ะ ฝากติดตามผลงานของนงนาทด้วยนะคะ